สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในสวนนะครับวันนี้ ช่วงเช้าขณะนี้เวลาประมาณ เก้าโมงนะครับถือว่าเป็นเวลาที่ เหมาะสำหรับการ ฉีดน้ำส้มควันไม้เพื่อที่จะ เป็นฮอร์โมนพืชนะครับเพราะว่า ตอนเช้าเนี่ยแดดเริ่มออกใหม่ๆเนี่ย ถ้าเราให้น้ำส้มควันไม้ ช่วยในเรื่องของฮอร์โมนเนี่ยก็จะจะเหมาะ แต่สำหรับช่วงเย็นนะครับช่วงเย็นเนี่ยเป็นการไล่แมลง แต่ถ้าเราฉีดช่วงเช้าเนี่ยแล้วก็ป้องกันเชื้อราเดี๋ยววันนี้เราจะ มาใช้น้ำส้มควันไม้ให้ดูนะครับว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับวันนี้เราส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งที่เราจะต้องใช้ก็คือ อี เอ็ม นะครับ อี เอ็ม ประมาณหนึ่งเหยือกต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร นะครับเดี๋ยวไปดูนะครับเดี๋ยวไป นี่มาดูการใช้น้ำส้มควันไม้นะครับการใช้น้ำส้มควันไม้เพื่อเป็นฮอร์โมนนะครับแล้วก็ช่วยปรามแมลง กับพืชผักที่เราปลูกไว้นะครับแล้วก็เป็นการเร่ง เร่งดอกแล้วก็เป็นการเพิ่มติดตาดอกถัง ประมาณยี่สิบลิตรเนี่ยนะครับเราใช้น้ำ อี เอ็ม เนี่ยประมาณหนึ่งเหยือก แล้วก็ตามด้วยนะครับตามด้วยน้ำส้มควันไม้ยี่สิบซีซีนะครับ ยี่สิบซีซี ยี่สิบซีซีนะโดยประมาณสองฝากว่าๆใส่ลงไปเลยนะครับ เติมน้ำได้เลย นะครับเติมน้ำให้เต็มเลย น้ำส้มควันไม้กับน้ำหมัก อี เอ็ม ใช้ฉีด เพื่อเป็นการกระตุ้นนะครับเป็นให้เป็นฮอร์โมนและก็เป็นการป้องกันเชื้อราในโรคพืชนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับเราเติมน้ำเลยประมาณนี้เลยก็เสร็จเรียบร้อย อ่าเขย่าเรียบร้อยทีนี้เราก็นำไปฉีดพ่นได้เลยนะครับ พืชที่เราฉีดวันนี้นะก็เรียกว่าถั่ว เม็ดล่อนะครับถั่วเม็ดล่อหรือว่าท้ายล่อนะครับเป็นถั่วที่ ทานเป็นพืชสดได้ แปลงนี้เนี่ยเราเพิ่งปลูก ประมาณสามอาทิตย์เองนะครับแล้วก็ตอนนี้เขาเริ่ม ติดดอกออกผลแล้วนะครับนี่คือที่เราใช้ น้ำส้มควันไม้เนี่ยก็จะสังเกตเห็นว่า ความถี่ของดอกแล้วก็ การเพิ่มดอกเนี่ย ก็จะออกมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็หรือถือว่า ใกล้ที่จะเก็บมาทานได้แล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มออกมาแบบนี้เนี่ย เป็นตัวชนิดหนึ่งนะครับที่ทางใต้จะนิยมมาทานกับแกงไตปลานะครับ แต่ตอนนี้ก็เริ่มวันนี้เรามาใช้ซ้ำนะครับน้ำส้มควันไม้มาซ้ำเขาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เป็นการปรามแมลงนั่นเองนะครับ เราสังเกตว่า ใบก็จะไม่มีแมลง นี่คือข้อดีคือคือไม่เป็นอันตรายกับตัวเรา ต่อผู้ที่เอาผักไปทานก็ไม่เป็นอันตราย นะครับ นี่คือการใช้น้ำส้มควันไม้กับ EM เป็นการเพิ่มฮอร์โมน แล้วก็เราปลูก ใส่กระถางนั่นเองนะครับ ใส่กระถาง แต่ทีนี้ ในกระถางของเรานั้นเนี่ย ข้างล่างก็จะมีน้ำอยู่นะครับ รากของเขาสามารถที่จะ ลงไปดูดน้ำข้างล่างได้ด้วยนะครับ
ณ ถิ่นนี้ถิ่นทฤษฎีเกษตรใหม่ ศูนย์เกษตรไทยผสมผสานบ้านแหลมยางนายหวนกลับคืนมาพลิกฟื้นทากทางสู่โคกหนองนาแหลมยางผลิตสรรสร้างด้วยใจทฤษฎีตามรอยพ่อได้สานต่อกันต่อไป เศรษฐกิจพอเพียงแหลมยางที่เกาะใหญ่มาเที่ยวชมกันได้สะดวกสบายงดงาม มีสวนอาหารร้านส้มตำรออยู่ ด้วยเมนูสุขภาพน่าติดตาม น้ำอ้อยหวานดีเสาวรสหรือน้ำเมี่ยงคำสักชามว่าลือเรื่องเรื่องร้อยดีต้องมาชิมที่แหลมยางนายผู้สร้างสิ่งดีๆตลาดต้นไม้ที่นี่ปุ๋ยดินมีบริการ บรรยากาศดีเช็คอินที่เกาะใหญ่ อยากจะได้พันไม้มาตรฐานต้นแบบครัวเรือนกระแสสินสืบสานบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์มีนานแวะมาบ้านแหลมยางกินสตอแห่งบ้านเรานายหัวนายเขาปูทาง ซอยสองต้องมาถามหานายแหลมยางร่วมผลักดันกันสร้างวิสาหกิจชุมชน บรรยากาศดีเช็คอินที่เกาะใหญ่ อยากจะได้พันไม้มาตรฐานต้นแบบครัวเรือนกระแสสินสืบสานบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์มีนานแวะมาบ้านแหลมยางกินสตอแห่งบ้านเรานายหัวนายเขาปูทาง ต้อยสองต้องมาถามหานายแหลมยางร่วมผลักดันกันสร้างวิสาหกิจชุมชน